ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Worldwide with English ผ่านทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร หรือเข้าฟังย้อนหลังในที่ YouTube ช่อง NURADIO ค่ะ มาพบกับดิฉันนะคะ นางสาวชุติภากาญจน์ นามแฮด นิสิตชั้นปีที่สองเอกวิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในทุกวันนี้นะคะ การเผยแพร่ข่าว ความรู้ หรือแม้กระทั่งความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดีย เป็นเรื่องที่คนทั่วไปสามารถทำได้อย่างง่ายดาย รวมถึงอัลกอริทึมในหลาย ๆ แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย ที่พยายามผลักดันให้ผู้ใช้เห็นโพสต์จากบุคคลที่เราไม่ได้ติดตาม ไม่ก็จะขึ้นข่าวที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันณตอนนั้น นั่นทำให้ผู้ใช้บางส่วนอาจเกิดการตอบกลับโพสต์ หรือแชร์โพสต์ และเมื่อเราเข้าไปอ่านการแสดงความคิดเห็นของคนอื่น ผู้ใช้บางคนนะคะ เขาอาจจะแสดงความคิดเห็นแบบบรรยายรายละเอียดมาเต็ม บางคนอาจจะแค่พิมพ์สั้นๆ หรือที่เราเรียกกันติดตลกว่า มาเอาส่วนร่วมเฉยๆ โดยบางที เขาก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรมาเยอะแยะ แต่ตัวเรานั้นรับรู้จุดประสงค์ของคนที่พิมพ์มาระดับหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็มักจะพิมพ์คำที่ไม่ได้มีความหมายตรงกับสิ่งที่ต้องการจะสื่อ หรือเป็นคำใหม่ๆที่กำลังฮิตณขณะนั้น เราจะเรียกคำพวกนี้ว่าคำแสลงค่ะ แสลง เป็นคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษ ในพจนานุกรมของ Oxford Learners Dictionaries ได้ให้ความหมายของคำว่าแสลงว่า เป็นคำที่ไม่ทางการ มักใช้แสดงความรู้สึกของผู้พูดในบทสนทนาทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะใช้กับกลุ่มบุคคลเฉพาะ เช่น กลุ่มวัยรุ่น กลุ่มอาชญากร กลุ่มทหาร และอีกหลากหลาย ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกๆท่านมารู้จักกับคำแสลงที่คนใช้โซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ จะมักเห็นหรือใช้คำนี้เพื่อแสดงความรู้สึกของตนเอง แต่ทุกท่านก็คงจะทราบกับคำแสลงไทยกันอยู่แล้วนะคะ ครั้งนี้ดิฉันก็เลยจะมานำเสนอ สาม คำแสลงของฝรั่งที่ใช้กันมากที่สุดในโซเชียลมีเดีย ที่หากใครได้มีโอกาสไปตามข่าวสารของต่างประเทศ หรือพบเห็นคำนี้ในสื่อออนไลน์ และความคิดเห็นของที่อื่นโดยเฉพาะฝั่งยุโรป จะรับทราบและใช้คำแสลงพวกนี้ได้อย่างเข้าใจดีและถูกต้องค่ะ มาเริ่มกับคำที่เรียกได้ว่าถูกใช้มาอย่างยาวนานนะคะ แต่ฝรั่งเนี่ยเขาเพิ่งหยิบมาใช้คำนี้จนกลายเป็นคำแสลงที่ฮอตฮิตและเห็นบ่อย เมื่อโพสต์ต้นทางนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ นั่นคือคำว่า ratio มีความหมายเดียวกันกับคำแสลงไทยด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่าทัวร์ลง ถ้าให้ความหมายอย่างละเอียดนะคะ นั่นก็คือ การที่โพสต์โพสต์นั้นถูกผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก แต่เป็นไปในทางตำหนิติเตียน หรือวิจารณ์เจ้าของโพสต์ในเชิงลบ และถ้าหากศึกษาลึกเข้าไปอีกนิด จริงๆแล้ว ratio ดั้งเดิมเนี่ยมันก็คือคำที่ใช้ในด้านคณิตศาสตร์ ใช้หมายถึงอัตราส่วนของสองสิ่ง โดยมีสัญลักษณ์เป็นโคลอน ผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าทำไมศัพท์ที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยถึงมาเป็นแสลงได้ใช่ไหมคะ เพราะต้นกำเนิดของคำแสลงนี้มาจากแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter ที่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็น X ด้วยเหตุผลเพราะฟังก์ชันอย่างการกดถูกใจ หรือที่ต่างชาติเรียกกันว่า Fave ย่อมาจากคำว่า Favorite เป็นฟังก์ชันที่โชว์ว่าโพสต์โพสต์นั้นกำลังถูกเป็นที่สนใจ ในขณะที่ฟังก์ชันการแสดงความคิดเห็น หรือ Comment มักจะมีผู้คนแสดงความคิดเห็นน้อย เพราะการกด Fave นั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากกว่าที่จะต้องมานั่งเขียนความคิดเห็นของตนเอง แต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ มีโพสต์โพสต์หนึ่งเกิดได้รับความคิดเห็นจำนวนมากมากกว่าถูกใจ และหากกดไปแล้วก็ความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นในเชิงตำหนิติเตียน ปรากฏการณ์นี้นะคะเขาก็จะถูกเรียกว่า ratio หรือการโดนคนจำนวนมากเข้ามาแสดงความไม่พอใจมากกว่าการกดถูกใจ หรือว่าเห็นด้วยกับโพสต์ ซึ่งคล้ายกับคำว่าทัวร์ลงนะคะ ที่เป็นคำแสลงของไทยเลย คำว่าทัวร์ลงเขาก็จะมาจากคำว่ารถทัวร์ที่โดยปกติแล้ว รถทัวร์ก็จะมีผู้โดยสารจำนวนมากนั่งอยู่ในพาหนะ และเมื่อรถทัวร์จอดลงที่ไหน ก็จะมีผู้คนจำนวนมากลงจากรถในเวลาพร้อมๆกัน คนไทยนะคะก็เลยใช้คำว่ารถทัวร์เนี่ยเหลือออกเป็นแค่ว่าทัวร์ลง สื่อถึงผู้คนจำนวนมากที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ต่อโพสต์หรือประเด็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ โดยที่จะเห็นนะคะว่าถึงแม้ว่าสองคำนี้เขาจะมีที่มามาต่างกัน แต่ว่าความหมายถือว่าใช้ทดแทนกันได้ดีเลยค่ะ ตัวอย่างการใช้คำว่า ratio ในประโยคนะคะ Hey, check it out. This guy just got ratio for what he post. Hey ดูนี่สิ เขาเพิ่งโดนทัวร์ลงจากสิ่งที่เขาโพสต์เอาไว้ล่ะ หรืออีกตัวอย่างนะคะ If you post something that doesn't make sense, you're gonna get ratio. ก็ถ้าหากเธอโพสต์อะไรที่มันดูไม่เข้าท่าแล้วก็ เดี๋ยวก็โดนทัวร์ลงแน่ ต่อไปนะคะคำต่อมา เป็นคำที่มีความหมายโดยตรงขัดแย้งกับความหมายของคำแสลงเป็นอย่างมาก นั่นคือคำว่า cap ค่ะ ใช่ค่ะ cap K A P cap ที่แปลว่าหมวกแก๊ปนั่นเอง แต่ฝรั่งนะคะเขาใช้คำนี้เนี่ยในการแสดงความหมายว่าโกหก หรือโม้เกินกว่าความจริงค่ะ ต้นกำเนิดของคำแสลงนี้นะคะ มาจากกลุ่มผู้ใช้ภาษาอังกฤษแบบชาวแอฟริกันอเมริกัน เรียกว่า African American Vernacular English เรียกสั้นๆว่า เอ เอ วี อี ที่ต่อมานะคะ ก็ถูกนำมาใช้แพร่หลายในวงการเกมเมอร์ และปัจจุบันเราก็มักจะเห็นคำนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตได้ทั่วไป ความเป็นจริงแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลากหลายคำเลยค่ะ ที่มาจากกลุ่มแอฟริกันอเมริกัน เช่นคำว่า period finna bet และก็อีกหลากหลาย แต่ในอดีตนะคะ สังคมกลับบูลลี่วัฒนธรรมการพูดของพวกเขา โดยการมองว่าวิธีการพูดแบบชาวแอฟริกันอเมริกันนั้น ไม่ถูกต้องตามหลักภาษา ไม่ได้รับการศึกษาภาษาอังกฤษอย่างเพียงพอ ทำให้พวกเขาได้ออกมาระบายถึงปัญหาของสังคมและผู้คนรอบตัวผ่านเพลงในรูปแบบฮิปฮอป จึงทำให้การใช้ภาษาอังกฤษแบบแอฟริกันอเมริกันในเพลงนะคะ ได้ทำให้สังคมค่อยๆเปลี่ยนมุมมองกับพวกเขาใหม่ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าในปัจจุบันก็มีผู้คนหลากหลายเลยที่ใช้คำแสลงที่มาจาก เอ เอ วี อี ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ใช่คนแอฟริกันอเมริกันก็ตาม แต่ว่าด้วยอิทธิพลทางเพลงนะคะ แล้วก็การเปิดรับความหลากหลายในสังคมโลกของเราค่ะ ตัวอย่างการใช้คำว่า cap ในประโยคนะคะ She told me she met a Hollywood star, but I think she was capping. เธอบอกฉันว่าเธอเจอดาราฮอลลีวูด แต่ฉันคิดว่าเธอคงโม้ Those stories are all cap. เรื่องพวกนั้นนะ โม้ล้วนๆเลย และอีกคำนะคะ เป็นคำแสดงที่ดิฉันจะมานำเสนอเป็นคำสุดท้าย นั่นคือคำว่า mid เราจะเห็นคำว่า mid ก็เมื่อเวลาใครสักคนแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งสิ่งหนึ่งในเชิงลบ แต่ก็ไม่ได้ไปทางลบซะทีเดียว อยู่ครึ่งๆกลางๆ ไม่ได้ดี หรือแย่จนเกินไป ฝรั่งเขาจึงใช้คำว่า mid เป็นคำแสลงที่ใช้อธิบายสถานการณ์นี้ค่ะ mid ที่ย่อมาจากคำว่า middle ก็มีความหมายตรงตัวอยู่แล้วที่แปลว่า ระดับกลาง แสลงคำนี้จะเป็นคำที่เข้าใจง่าย และไม่ซับซ้อนเท่าสองคำแรกค่ะ แต่อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ mid เป็นคำเชิงลบ เนื่องด้วยสาเหตุที่คนส่วนใหญ่จะใช้คำนี้ในการบอกว่า สิ่งสิ่งนั้นมันไม่ได้ดีจนคนต้องชื่นชมหรือพากันอวย แต่ว่ามันนั้นก็ไม่ได้แย่จนถึงขั้นโซเชียลต้องวิพากษ์วิจารณ์มัน ผู้ใช้มักจะใช้คำว่า mid ในเชิงถากถาง เหน็บแนม เมื่อผู้คนกำลังพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งในเชิงบวกแทบส่วนใหญ่ จนเกิดการแลกเปลี่ยนความคิด หรือเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเองในหมู่ผู้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ตัวอย่างคำว่า mid ในประโยคนะคะ Dare I say that doll is mid and the price is very overhyped. ฉันกล้าพูดได้เลยว่าตุ๊กตาตัวนั้นน่ะธรรมดามากๆ แถมราคาก็แพงเกินไป ว่าแต่เอะหมายถึงตุ๊กตาตัวไหนกันคะเนี่ย และอีกตัวอย่างนะคะ Mark said he went to the concert that popular among our friends. He thought it was mid. มาร์คบอกว่าเขาได้ไปงานคอนเสิร์ตที่เพื่อนๆกำลังฮิตกัน แต่เขาว่ามันก็เฉยๆนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับคำที่ดิฉันได้นำมาเสนอในวันนี้ ดิฉันได้ไปตรวจสอบแล้วค่ะ ว่าคำแสลงพวกนี้เขาก็ยังใช้กันอยู่ และเป็นคำที่ทุกเพศทุกวัยที่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กในหลายๆแพลตฟอร์มจะรู้จัก ดิฉันหวังว่าผู้ฟังรายการทุกท่านนะคะ จะได้รู้จักกับคำแสลงในเบื้องต้น และเข้าใจความหมายเมื่อไปเห็นจริงๆ และที่สำคัญอย่าลืมนำไปลองใช้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตอบแชทกับเพื่อนต่างชาติ หรือเวลาเจอโพสต์ภาษาอังกฤษในโลกออนไลน์ จะได้เข้าใจมากขึ้น และสนุกกับภาษาไปพร้อมๆกัน ดิฉันเชื่อว่าการเรียนภาษาไม่จำเป็นต้องน่าเบื่อ หากเราเปิดใจ และมองว่ามันคือการสื่อสารที่ทำให้เราได้รู้จักโลกกว้างขึ้น หากท่านผู้ฟังนะคะ มีคำแสลง คำศัพท์ หรือสำนวนไหนที่อยากให้ดิฉันมาพูดในรายการ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ผ่านช่องทางเพจ Facebook English Station Naresuan University ดิฉันจะยินดีมากๆ ที่จะได้นำมารวบรวมแบ่งปันให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ Worldwide with English มาตลอด ดิฉันหวังว่าทุกๆท่านจะได้รับทั้งความรู้ ความเพลิดเพลิน และแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวภาษาอังกฤษสนุกๆ จากทั่วโลกที่ดิฉันจะนำมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกท่านผู้ฟังทุกคนนะคะ มีวันที่สดใส เต็มไปด้วยพลังบวก และอย่าลืมพูดภาษาอังกฤษวันละนิด เพื่อพัฒนาไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉัน นางสาวชุติภากาญจน์นามแฮด ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ